การเสียบยอดมะนาวนะครับเป็นการขยายพันธุ์มะนาวอีกวิธีหนึ่งนะครับให้ผลผลิตเร็วแล้วก็มะนาวได้ตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการมีการเจริญเติบโตได้ดีครับวิธีทำนะครับหลังจากที่เราเลือกต้นตอได้แล้วให้ได้ขนาดประมาณเท่ากันจากนั้นเราก็ทำการตัดนะครับเฉือนกิ่งนะครับให้เป็นรูปลิ่มนะครับ สำหรับความยาวของกิ่งพันธุ์นะครับก็ประมาณสี่นิ้วนะครับผ่าต้นตอนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับผ่าในลักษณะนี้ครับโดยให้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับของกิ่งมะนาวนะครับทาบกันให้สนิทเมื่อเราเสียบกิ่งเข้ากับต้นตอ พันเทปพันกิ่งนะครับมันให้แน่นเลยนะครับต่อไปนะครับเราก็ทำการนำถุงนะครับมาทำการคลุม ยอดกิ่งพันธุ์นะครับ ทำการรัดด้วยเชือกฟางนะครับ การดูแลรักษานะครับเราก็แค่มาหมั่นมาสังเกตยอดกิ่งพันธุ์ของเราและนี่นะครับก็คือตัวอย่างนะครับที่เราทำการเสียบยอดไปแล้วนะครับอายุประมาณสองเดือนครับ จะสังเกตว่าแผลของเขานะครับกำลังทำการเชื่อมแผลได้ดีแล้วนะครับ สามารถทำเป็นมะนาวแฟนซีได้ได้มะนาวสายพันธุ์ต่างๆภายในต้นเดียวเทคนิคการเสียบยอดมะนาวทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตร ในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการเสียบยอดมะนาวครับการเสียบยอดมะนาวนะครับเป็นการขยายพันธุ์มะนาวอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยการนำยอดกิ่งมะนาวพันธุ์ดีนะครับมาเสียบกับกิ่งของต้นตอนะครับต้นตอนี้ก็ได้จากการเพาะเมล็ดจากมะนาวชนิดไหนก็ได้ข้อดีของการเสียบยอดมะนาวนะครับเราก็จะได้มะนาวได้ตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการแล้วก็ให้ผลผลิตเร็วมีการเจริญเติบโตได้ดีครับและข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับการเสียบยอดมะนาวนะครับทำให้เราได้มะนาวได้หลายสายพันธุ์ในต้นตอเดียวกันหรือเราจะสามารถนำยอดของไอ้พืชตระกูลเดียวกันอย่างเช่นมะกรูด แล้วก็ส้มนะครับเราก็สามารถนำมาทำการเสียบยอดได้นะครับ การเลือกต้นพันธุ์หรือว่าการเลือกต้นตอนะครับเราจะสามารถเสียบได้ จากต้นตอที่เพาะเมล็ด แล้วก็ต้นตอที่มีการเจริญเติบโตแล้วหรือว่าต้นมะกรูดนะครับเราก็สามารถเสียบได้ครับขอให้ต้นตอของเรานะครับมีการเจริญเติบโตและมีความแข็งแรงสำหรับวันนี้นะครับเราจะใช้ต้นตอจากต้นมะนาวบ้านนะครับซึ่งมีการหาอาหารได้ดีหาอาหารได้เก่ง วิธีการเลือกนะครับต้นที่เราจะทำการเสียบก็คือให้มีลักษณะของต้นตอมีความเขียวในลักษณะนี้จะทำให้การเชื่อมประสานของเนื้อเยื่อได้ดีไม่ควรที่จะเลือกยอดที่อ่อนเกินไปหรือว่าต้นที่มีสีแก่เกินไปครับวิธีการเลือกยอดพันธุ์นะครับสมมุติว่าต้นนี้เป็นยอดมะนาวพันธุ์ดีนะครับเราก็จะทำการตัดตรงบริเวณนี้นะครับ เลือกยอดที่มีความสีเขียวหรือว่ามีปนน้ำตาลนิดๆจะช่วยให้การเชื่อมประสานกับต้นตอได้ดีครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะนำกิ่งมะนาวพันธุ์ดีคือกิ่งมะนาวแป้นพิจิตรโดยเราจะทำการตัดยาวประมาณนี้ครับ ห้าถึงหก นิ้วไปเราก็จะทำการลิออกให้หมดเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับมีต้นตอมะนาวนะครับที่เราจะนำมาทำการเสียบ แล้วก็ยอดของมะนาวพันธุ์ดี มีคัตเตอร์ กรรไกรตัดกิ่ง ถุงพลาสติกใส เชือกฟาง แล้วก็เทปพันกิ่งครับ วิธีทำนะครับ หลังจากที่เราเลือกต้นตอได้แล้ว เราก็ทำการเทียบกิ่งที่เราจะนำมาเสียบก็ให้ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเทียบให้ได้ตำแหน่งนะครับ ให้กิ่งพันธุ์ให้ได้ขนาดประมาณเท่ากัน จากนั้นเราก็ทำการตัดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการเฉือนนะครับ แต่งกิ่งก่อนครับ ทำการเฉือนกิ่งนะครับ ให้เป็นรูปลิ่มนะครับ ได้ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับความยาวของกิ่งพันธุ์นะครับ ก็ประมาณสี่นิ้วนะครับ บาดแผลที่เราเฉือนก็ประมาณหนึ่งนิ้ว ต่อไปนะครับ เราก็ทำการผ่าต้นตอนะครับ ในการผ่าเราเราผ่าลงไปนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ ผ่าในลักษณะนี้ครับ เราทำการเสียบยอดนะครับ โดยให้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ของกิ่งมะนาวนะครับ ทาบกันให้สนิทนะครับ เมื่อเราเสียบกิ่งเข้ากับต้นตอต่อไปนะครับ เราทำการพันเทปพันกิ่งนะครับ พันให้รอบนะครับพันให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการนำถุงนะครับมาทำการคลุม ยอดกิ่งพันธุ์ครับ ขนาดของถุงก็ประมาณห้าคูณแปดนิ้วครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นไม่ให้ กิ่งพันธุ์ของเราเหี่ยวแห้ง ทำการรัดด้วยเชือกฟางนะครับ การดูแลรักษานะครับ เราก็แค่มาหมั่นมาสังเกตยอดกิ่งพันธุ์ของเรา ถ้ากิ่งพันธุ์ของเรายังมีความเขียวสดอยู่ ก็แสดงว่ายอดมันกำลังทำการประสานนะครับ หรือเราสังเกตถ้ายอดมันมีการเหี่ยวแห้ง แสดงว่ามันไม่ติดนะครับ หลังจากเสียบไปแล้วประมาณสองอาทิตย์ เขาก็จะทำการแตกตายอดออกมา สัปดาห์ที่สามเราก็จะมาทำการคลายถุงเพื่อให้อากาศที่อยู่ข้างนอกนะครับ เข้าไปให้ยอดที่อยู่ข้างในปรับสภาพอากาศได้ก่อนนะครับ ประมาณสองวันเราก็ดึงถุงออก จากนั้นประมาณสองเดือนนะครับ แผลก็จะเริ่มประสานกันได้ดีนะครับ ยอดก็ทำการแตกออกตามปกติประมาณหนึ่งปีครับ ก็สามารถได้เก็บเกี่ยวผลผลิตครับ และนี่นะครับก็คือตัวอย่างนะครับที่เราทำการเสียบยอดไปแล้วนะครับ อายุประมาณสองเดือนครับ จะสังเกตว่าแผลของเขานะครับกำลังทำการเชื่อมแผลได้ดีแล้วนะครับ อันนี้คือยอดที่ติดแล้วนะครับ สามารถรอเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างที่เราทำการเสียบยอดนะครับ เป็นระยะเวลา สองอาทิตย์เริ่มแทงยอดออกมานะครับ จากตุ่มตาแบบนี้นะครับ หลังจากที่แทงยอดออกมานะครับ ให้เขาได้ประมาณโตกว่านี้นิดนึงนะครับ เราค่อย เปิดถุงนะครับ โดยเราจะไม่ทำการดึงถุงออกก่อนนะครับ ให้มันปรับสภาพก่อนประมาณ สองถึงสาม วัน เราค่อยดึงถุงออกทำการเปิดแค่ปากถุงนะครับเพื่อให้อากาศภายนอกเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อจะให้ยอดที่อยู่ข้างในเขาปรับสภาพกับอากาศที่อยู่ข้างนอกประมาณสองวันนะครับ จากนั้นเราค่อยจะดึงถุงออกนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับ การเสียบยอดมะนาวนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกมะนาวได้หลายสายพันธุ์ สามารถทำเป็นมะนาวแฟนซีได้ได้มะนาวสายพันธุ์ต่างๆ ภายในต้นเดียว พืชตระกูลนี้นะครับก็สามารถเสียบกันได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกมะกรูด หรือว่าส้มเขียวหวาน เราก็สามารถนำมาเสียบภายในต้นตอเดียวได้ และเป็นการเพิ่มผลผลิต แล้วก็ให้ผลผลิตได้อย่างรวดเร็วกว่าการเพาะเมล็ดนะครับ เทคนิคการเสียบยอดมะนาวด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ